สวัสดีครับผมสวัสดีชาวท่องเที่ยวครับเที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ครับกลับมาพบมาเจอกับทุกท่านเป็นประจำอย่างนี้เช่นเคยนะครับผมกับช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้คอนเทนต์แนวท่องเที่ยวนะครับผมแนะนำพาเพื่อนๆรับชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับผมเผื่อใครอยากจะท่องเที่ยวตามแอดมินก็เชิญตามกันมาได้เลยครับแอดมินนายท่องเที่ยวคนนี้นะครับผมก็เป็นไกด์ออนไลน์พาเพื่อนๆท่องเที่ยวไปในบรรยากาศของประเทศไทยของเรานะครับบรรยากาศสายธรรมชาติแนวแนวธรรมชาตินะครับวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดชุมพรครับเราพาเพื่อนๆแวะมาชมจังหวัดชุมพรเที่ยวกันที่หาดทุ่งวัวแล่นครับเราพักกันที่รีสอร์ทวิวรีสอร์ทนะครับผม สถานที่จอดรถก็พอเพียงเลยครับรวมถึงบริการอาหารทะเลวิวริมที่พักเลยครับผมหากใครต้องการมาทานอาหารก็มาได้นะครับแต่ว่าทางร้านปิดร้านอาหารทุกวันพุธนะครับยกเว้นวันพุธนั้นเป็นวันนักขัตฤกษ์นะครับก็จะเปิดเป็นปกติเดี๋ยวมาชมบรรยากาศห้องแล้วก็วิวบรรยากาศของที่พักโดยรอบๆกันนะครับผมเดี๋ยวจะพาเที่ยวเดินชมชายหาดทุ่งวัวแล่นด้วยครับไปครับไปรับชมพร้อมๆกันเลย เราได้ที่พัก N1 นะครับผมเนื่องจากพัก3ท่านนะครับก็เป็นห้องพักนอนได้4ท่านนะครับผมห้องราคาละ1,000 กว่าบาทนะครับแอดมินก็จำราคาไม่ชัดเจนไม่ได้นะครับผม ด้านในสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งกาน้ำร้อนทีวีตู้เย็นรวมถึง air condition และห้องน้ำครับมีบริการแบบ ห้อง ปกติเลยครับผมนี่นะครับผมแต่ที่ชอบมากๆก็คือบริเวณของที่พักนะครับมีวิวด้านหน้าที่ติดกับทะเลแล้วครับผมรวมถึงมีชายหาดที่ทอดยาวให้เดินเล่นสะดวกสบายครับเป็นวิวที่สวยงดงามแล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้นะครับผมให้วางไว้ที่หน้าห้องนะครับเพื่อบริการนักท่องเที่ยวด้านนี้เป็นโซนที่เปิดใหม่นะครับสีน้ำตาลนี่แล้วก็ร้านอาหารอยู่ด้านนู้นนะครับ วันนี้แอดมินก็จะว่าจะทานอาหารที่นี่นะครับสั่งอาหารที่นี่ทานแล้วก็นั่งชมบรรยากาศชิลๆกันไปนะครับไปครับเดี๋ยวชมบรรยากาศของชายหาดชายทะเลของหาดทุ่งวัวแล่นกันครับเพื่อนๆไปรับชมพร้อมๆกันครับ หาดทุ่งวัวแล่นครับผมตรงนี้เป็นรูปปั้นของเจ้าวัวแล่นนะครับ มีประวัติของหาดด้วยครับเดี๋ยวจะอ่านให้เพื่อนๆฟังพอสังเขปนะครับผมหาดทุ่งวัวแล่นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามที่สุดของจังหวัดชุมพรอยู่ในอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับผมที่มาของชื่อชายหาดทุ่งวัวแล่นนี้นะครับมีประวัติความเป็นมาว่าสมัยก่อนนะครับช่วงบริเวณชายหาดนี้เป็นป่าทึบมีสัตว์นานาชนิดนะครับพวกพรานจึงนิยมเข้ามาล่าสัตว์และมีอยู่วันหนึ่งนะครับนายพรานเกิดล่าสัตว์ได้นะตัวนั้นก็คือเป็นวัวนะครับผมทำให้นายพรานนั้นกำลังแล่เนื้อกำลังแล่หนังนะครับจะเอาหนังมาใช้นะครับแต่จังหวะที่กำลังแล่หนังอยู่นั้นเจ้าวัวก็ ตื่นฟื้นชีพขึ้นมาได้ครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปในป่าหนีออกไปเลยครับผมทำให้หาดนี้มีชื่อว่าหาดทุ่งวัวแล่นตั้งแต่นั้นมาครับ คนก็จะนึกถึงหาดนี้ก็จะนึกถึงวัวแล่นแหละครับผมวัวแล่นก็คือวัววิ่งนะครับวัววิ่งหนีวิ่งเตลิดนั่นแหละครับผมภาษาถิ่นทางภาคใต้เรียกว่าแล่นนะครับ บริเวณชายหาดทุ่งวัวแล่นนี่ก็มีชายหาดที่ทอดยาวมากเลยนะครับ สามารถท่องเที่ยวพักผ่อนได้สบายๆเลยครับ ร้านอาหารร้านค้าก็มีมากมายนะครับ นักท่องเที่ยวไม่ต้องกลัวอดเลยครับ มาที่นี่ถือว่าบรรยากาศดีสบายๆสไตล์นายท่องเที่ยวเลยครับ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆที่พักกันเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำแก้มลิง บริเวณเขาเรียกว่าสะพานไม้เคี่ยมครับ ไปครับ เดี๋ยวไปรับชมกัน จุดที่ตั้งที่เราจะไปชมสะพานไม้เคี่ยมกันอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนี่แหละครับ ไม่ไกลไม่ไกลกับที่พักเราสักเท่าไหร่นะครับผม ติดกับสะพานชมกวางตัวสะพานจะอยู่ลึกสักนิดหนึ่งนะครับ จอดรถด้านหน้าแล้วเดินเข้าไปนิดเดียวครับ จะเจอกับทางเดินไปยังสะพาน บรรยากาศมีความเงียบหน่อยๆนะครับผมไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ ซึ่งกำลังปรับปรุงอยู่นะครับผมต่อไปน่าจะสวยงดงามนะครับ บริเวณนี้ ตอนนี้เห็นกำลังปรับปรุงกันยกใหญ่เลยครับ ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบๆสะพานไม้เคี่ยมนี่แหละครับผมถ้าประมาณปลายปีน่าจะสวยนะครับ ใครมาช่วงนั้นน่าจะได้ชมความงดงามมากกว่าคลิปที่กำลังได้ชมนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปชมสะพานไม้เคี่ยมกัน ตัวของสะพานไม้เคี่ยมนะครับผมตั้งอยู่ในโครงการตามพระราชดำริหนองใหญ่ เป็นสะพานไม้ที่ทำจากไม้เคี่ยม ไม้เคี่ยมเป็นไม้ท้องถิ่นทางภาคใต้นะครับ โดยลักษณะไม้เคี่ยมนั้นเป็นไม้เนื้อแข็ง มีความคงทนสูงไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็มนะครับผมสามารถคงทนได้ทุกสภาพอากาศครับ สะพานทอดยาวลงไปในหนองน้ำเป็นสะพานความยาว 300 เมตรนะครับ เชื่อมไปยังเกาะเล็กๆ ที่อยู่กลางน้ำด้านหน้านะครับผม แต่ภายในเกาะก็ยังปรับปรุงอยู่นะครับผมช่วงที่แอดมินมา ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินเที่ยวเล่นบนสะพานไม้เคี่ยม แล้วก็ถ่ายวิวบรรยากาศทั้งสองฝั่งฟากน้ำทั้งด้านซ้ายและด้านขวาให้เพื่อนๆได้รับชมครับ ไปครับไปรับชมกัน สะพานไม้มีลักษณะความโค้งลดระดับสูงต่ำกันลงมานะครับ มีความสวยงดงามสามารถหยุดถ่ายรูป หามุมสวยๆได้ตลอดเวลานะครับผมสามารถถ่ายภาพได้อย่างงดงามเลยทีเดียว มาช่วงเที่ยงพอดีนะครับ วันนี้แดดจะแรงสักหน่อย แต่ช่วงที่มาก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ หากจะให้ดีนะครับแอดมินแนะนำว่ามาช่วงเย็นๆบ่ายๆจะดีกว่าครับ น่าจะได้ชมวิวสวยกว่านี้นะครับผมแนะนำเพื่อนๆไว้ครับเผื่อใครตามรอยมาท่องเที่ยวครับ ตอนนี้กำลังถ่ายคลิปกันอยู่กลางน้ำครับ แต่ถ้าเดินไปสุดทางก็จะมีเกาะเล็กๆ คอยให้เพื่อนๆได้เดินชมบรรยากาศครับ แต่ตอนนี้ช่วงนี้รู้สึกปรับปรุงอยู่นะครับแอดมินเข้าไปแต่ก็มีช่างทำอยู่เยอะก็เลยไม่เดินเข้าไปดีกว่าครับ หลังจากเราเดินชมสะพานไม้เคี่ยมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปรับชมสะพานชมกวางกันบ้างครับ อยู่ตรงข้ามกันนี่เองครับผมไม่ไกลไม่ไกลกันสักเท่าไหร่นะครับผม สะพานชมกวางนี่ก็มีกวางนะครับผมที่สำคัญเลย ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ สามารถรับชมกวางให้อาหารกวางได้ครับเขานำกวางมาปล่อยไว้บนเกาะนี่แหละครับผมแล้วก็ออกลูกออกหลานมาจำนวนมากแล้วครับ ก็ใครที่ต้องการมาเที่ยวชมบรรยากาศระบบนิเวศของสะพานชมกวางก็เชิญมาชมกันที่จังหวัดชุมพรได้เลยครับ มีให้ชมแบบนี้แน่นอนแอดมินรับประกันได้เลย ไปครับ เดี๋ยวไปชมกวางแล้วก็ให้อาหารกวางกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ คลิปพาเที่ยวจังหวัดชุมพร สวยงดงามถูกใจใครกันหลายๆคนกันบ้างไหมครับ วันนี้ก็เที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศของจังหวัดชุมพร ไม่ว่าจะเป็นหาดทุ่งวัวแล่น สะพานชมกวาง แก้มลิงสะพานไม้เคี่ยมนะครับ ซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้ๆกันนี่แหละครับผมสามารถขับรถเที่ยวชมได้ แถมคนก็ไม่พลุกพล่านด้วยครับ สามารถท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินมากๆครับ หากใครมาท่องเที่ยวชุมพรก็อย่าลืมนะครับผมที่แอดมินแนะนำไว้มาเที่ยวชมกันบ้างครับสวยๆงามๆแบบนี้แนะนำไว้แล้ว วันนี้เที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมไว้พบเจอกันใหม่โอกาสหน้าชึกชักชึกชักปูนปูน bye bye ครับไปพบเจอกันใหม่จ้า